ลาบเลือดไก่ คำใหญ่ๆ แบบแซ่บ สวัสดี มาดูวันนี้ เมนูคลาสสิก เมนูง่ายๆ พื้นบ้านของอีสานคือต้มไก่ ต่อเลยจ้า ลาบไก่แบบคลาสสิก เบื้องต้นแล้วมาก็หั่นภาพยนตร์ไก่ โอเค ไป ปรุงกันเลย เลือดไก่ไม่มี ความสมจริงสมจัง ก็ถือว่าขี้ตั๋ว เลือดงัวแท้ๆ ใส่เลย ไม่ให้หญิงชรากินด้วย เดี๋ยวมันจะแย่ง เราต้องใส่เลือดไว้ก่อน แล้วเราก็มาใส่ดี ใส่ดีงัวเหมือนเดิม ใส่เยอะไม่ได้มันขม ไป ใส่ไป ข้าวคั่วสอง กินคนเดียวมันต้องเผ็ดๆ หน่อย ตอนกินแล้วมันแซ่บ ตอนออกแล้วมันแสบ ใส่เลย ใบมะกรูดก็ไม่มีก็ไม่ใส่ เฮ็ดแบบบ้านๆ นะครับ ซกเล็กไก่ ต้มไก่น้ำใสจริงๆ หอม ตั้งโอ ใส่เลย มันแพง ไม่ต้องตัด สามใบ ประโยชน์ มีใครกินตีนไหม กินไหมตีนน่ะ กินไหม กินตีนก็มา ไปกินลูกกิน ไป อาหารเช้านี่แหละครับ มีซ้ำนี่แหละ ซอยแซ่ไก่ครับ ลาบไก่ใส่เลือดงัว ต้มไก่ให้ลียนและท่านคงคอยกินกันเลยจ้า ลาบเลือดไก่ คำใหญ่ๆ แบบแซ่บ